สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องของ Motiversity Thailand ในวันนี้นะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีเกี่ยวกับขั้นตอนการเป็นสมาชิกช่องนะครับ อาจจะถ้าคุณมีความประสงค์หรือว่าต้องการที่จะเป็นสมาชิกช่องสมาชิกช่องของ YouTube ในช่องนั้นๆนะครับ คุณสามารถที่จะทำโดยทำขั้นตอนต่อไปนี้นะครับ ประการแรกเลยนะครับ เราก็มันมีอยู่สองอย่างนะครับ ที่ผมทำก็คืออยู่ใน YouTube นะครับ ที่เป็นมือถือและก็เป็นผ่าน พี ซี แต่ว่าจะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คืออะไรครับ ก็คือเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ตรงที่ด้านบนตรงคำว่า search หรือว่าเป็นตรงรูปแว่นตานะครับ ก็พิมพ์พิมพ์ชื่อช่องที่คุณต้องการที่จะเป็นสมาชิกช่อง สมมุติว่าคุณต้องการที่จะเป็นสมาชิกช่องของ Motiversity Thailand นะครับ อันที่จริงผมพิมพ์ไว้แล้ว <laughs> ก็ enter เข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ โอ้ มีการไลฟ์สดขึ้นมาด้วยนะครับ ล่าสุด Motiversity Thailand สมัครสมาชิกช่อง YouTube ขั้นตอนการสมัครสมาชิก โอ้โห ตัวไลฟ์สดของผมก็ขึ้นมาเลยนะครับ เข้าไปที่ของช่องของคุณนะครับ ที่ YouTube ของเรานะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Motiversity Thailand นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นมาเลยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวผมดูขอดูสิ่งที่ผมเคยทำมาก่อนนะครับทุกคน <laughs> สี่สิบแปด กฎทรงพลังสร้างอำนาจให้คุณอยู่เหนือคนอื่น ล้างกรรม ดึงดูดความโชคดี ตัวฉันเองเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย มีเงินเหลือเฟือ ยี่สิบ คำพูดแห่งความมั่งคั่ง คลื่นเสียงล้างพลังลบ ดึงดูดความโชคดี กฎเดียวที่ดึงดูดความมั่งคั่ง โอ้โห ยิ่งอ่านยิ่งเคลิ้มยิ่งเพลินแล้วครับทุกคน คุณตัดสินใจที่จะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย อือหือ ก็อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับทุกคน สมมุติว่าคุณต้องการที่จะสมัครเป็นสมาชิกช่อง YouTube ของ ช่องของ Motiversity Thailand นะครับ ก็เข้าดูที่ด้านบนนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะมี ก็กดเข้าตรงนี้เลยนะครับ ไปที่ช่องของเขานะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ป้าบไปแล้วทุกคน ตรงนี้เองนะครับ มันจะมีคำว่าติดตาม และคำว่าสมัครเป็นสมาชิก ช่องนะครับ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ติดตามก็คือถ้าคุณติดตามนะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้แล้วก็กดกระดิ่ง มันจะอยู่คู่กันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมือถือโมบายหรือว่าเป็น ใน พี ซี นะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์หรือว่าแท็บเล็ตนะครับ ก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับคำว่าสมัครเป็นสมาชิก หรือภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า join นะครับ ก็กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ มันจะขึ้นนะครับ Motiversity Thailand สมัครเป็นสมาชิกช่องนี้ รับสิทธิพิเศษสำหรับการสมาชิก ในประเภทสมาชิกก็จะมีระดับนะครับที่เขาตั้งไว้นะครับ อย่างเช่นผมตั้งไว้ สี่ ระดับ ระดับทับทิม ระดับอัญมณี ระดับมงกุฎเพชร ระดับ World Class ทับทิมก็ แปดสิบ บาทนะครับ ต่อเดือนนะครับ ทุกคนก็ตกวันละสองบาทเองนะครับ ทุกคน วันละสองบาทโคตรคุ้มอ่ะ วันละสองบาทสามบาทนะครับ คุณไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ สามสิบ บาท ห้าสิบ บาท แปดสิบ บาท อาหารมื้อเดียวนะครับ หมดแล้วครับ มื้อเดียวนะครับ แต่นี่อาหารทางสมองของคุณนะครับ แปดสิบ บาทต่อเดือนนะครับ สามสิบ วันละคุณสามารถที่จะกินอาหารสมองที่มันเพิ่มมูลค่าให้กับตัวคุณ มันมีคนกล่าวไว้นะครับ กล่าวไว้ว่า สมองของคุณมันคือการลงทุน การเรียนรู้คือการลงทุนนะครับ ถ้าคุณมีเงินนะครับ ถ้าคุณไม่มีสมองนะครับ เงินเหล่านั้นจะหายไป เพราะคุณไม่เรียนรู้วิธีที่การ จัดการเรื่องของการลงทุน แต่ถ้าคุณมีสมองคุณมีความรู้ คุณลงทุนนะครับ ถึงแม้ว่าคุณไม่มีเงินนะครับ คุณจะสามารถหาเงินได้ เพราะคุณมีสมอง ฉะนั้นการลงทุนคือการเรียนรู้ แปดสิบ บาทต่อเดือน โอ้โห มันโคตรคุ้มนะครับทุกคน นี่คือการลงทุนขนาด เนี้ยคุณยังไม่ลงทุนให้กับตัวเอง แล้วคุณคิดว่าคุณจะประสบความสำเร็จในด้านใดนะครับ สมัครนะครับก็กดสมมติว่าผมชอบคำว่าอัญมณีนะครับ ก็ สามร้อย บาท ก็จะมีสิทธิมากขึ้นนะครับ มงกุฎเพชรนะครับ ก็ หนึ่งพัน บาทต่อเดือน สำหรับระดับ World Class นะครับ ก็คือก็คุณจะได้รับสิทธิพิเศษมากมายสำหรับช่อง และคุณจะเป็นคนแรกนะครับ ที่จะได้รับสิทธิพิเศษในด้านต่างๆ และรวมไปถึงได้รับคำปรึกษาเหมือนกับ coaching ส่วนตัวนะครับ เป็นเหมือนกับ private coaching นะครับ ในสิทธิพิเศษในตัวนี้นะครับ ก็มีการสัมมนาต่างๆ แล้วก็มีคอร์สพิเศษ อย่างเช่นคอร์สเนรมิตชีวิตเงินล้าน หรือว่าคอร์สต่างๆนะครับ ที่จะทยอยลงมานะครับทุกคน สมมติว่าผมสมัครตัวนี้หนึ่ง ท็อปทีมก็ได้อะ ก็กดตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับตรงนี้นะครับทุกคนสมัคร แล้วก็รอนะครับ รอ มันก็จะเข้ามานะครับว่าเราจะสมัครเป็นสมาชิกของช่องนี้ มันจะให้เรา confirm อีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะบอกว่าตัดผ่านบัตรเครดิต PayPal แล้วก็ Shopee นะครับ ก็ส่วนมากนะครับก็จะตัดผ่านตรงนี้นะครับ True Money Wallet นะครับ หรือว่าถ้าคุณมีบัตรเครดิตก็ติ๊กที่ช่องแรกนะครับ ส่วนมากก็เป็น True Wallet นะครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับทุกคน แล้วก็มันถึงจะให้ผ่านนะครับ ถ้าเรามีติ๊กนะก็ซื้อนะครับ แล้วก็คลิกอีกหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะวิ่งไปที่เชื่อมบัญชี True Wallet ของเรานะครับ มันก็จะขึ้นเชื่อมบัญชี True Money Wallet ของเรานะครับ ก็ใส่เบอร์มือถือของเรานะครับ แล้วก็กดชำระสำหรับสมัครเป็นสมาชิก แค่นี้เองนะครับ ง่ายมากเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เองนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เราก็กรอกข้อมูลตรงนี้นะครับ ใส่เบอร์เบอร์โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ ซึ่งในตอนนี้ผมยังไม่ได้สมัครนะครับ ก็จริงๆสมัครไว้แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ ฉะนั้นเราก็กรอกข้อมูลของเราลงไปตรงนี้นะครับ ใส่เบอร์โทรของคุณให้ถูกต้องนะครับ หลังจากนั้นมันจะเชื่อมโยงกับ True Money Wallet ถ้าใครมีแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นตรงนี้ แต่ถ้าใครคิดว่าโอ้ ไม่อยากจะตัดบัตรผ่านเครดิตนะครับ อาจจะไม่อยากตัดผ่านทาง True Money Wallet นะครับ สามารถไปที่อีกช่องหนึ่งของผมได้นะครับ ก็คือสามารถตัดผ่าน การโอนบัตร เอ ที เอ็ม นะครับ ก็คือโอนผ่านบัตรธนาคารก็คือผ่าน ตัดเงินนะครับ แต่ตรงนั้นนะครับคุณจะสามารถเป็นสมาชิกและเข้าไปดูผ่านทาง Facebook เท่านั้นนะครับ และเป็นกลุ่มปิดนะครับ ซึ่งตัวนั้นก็จ่ายเงินง่ายมากนะครับ แค่คุณสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็จ่ายเงินนะครับ ผมก็จะแอปพูฟแล้วก็อนุมัติให้เข้ากลุ่มนะครับสำหรับ เพจ Facebook นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มเฉพาะนะครับสำหรับ Membership เท่านั้นที่จะสามารถเข้ากลุ่มนั้นนะครับ และนี่เป็นวิธีขั้นตอนการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Motiversity Thailand ขอบคุณสำหรับทุกคนสำหรับทุกช่องการติดตามนะครับ ขอให้ทุกคนมีพลานามัยที่สมบูรณ์ และมีสุขภาพที่ดีมั่งคั่งร่ำรวย และนี่เป็นช่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูด และเราจะนำเสนอมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูด และตอนนี้เรามีหนังสืออยู่สองเล่มนะครับ เป็นหนังสือที่สุดยอดเลยดีมากๆนะครับ นั่นก็คือหนังสือแตะพลังของพระเจ้า และหนังสือไข่มุกแห่งปัญญา หนังสือสองเล่มนี้ครับ เป็นหนังสือที่ให้มูลค่าที่ยอดเยี่ยมให้กับตัวเราอย่างมากมายนะครับ มีเซลล์พระเจ้าอยู่ในตัวคุณนะครับ พลังจิตใต้สำนึกเสียงสวรรค์ก็สามารถที่ อันนี้จะเป็นช่องสำหรับสมาชิกนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนดูไม่แน่ใจว่าทุกคนจะสามารถ ดูได้หรือเปล่านะครับ มันจะเขียนคำว่านี่ครับ ในช่องนี้นะครับ ดูทั้ง playlist นะครับ ตัวนี้เป็นช่องสำหรับ กลุ่มสมาชิกเท่านั้นนะครับ ตอนนี้เห็นไหมครับ สมาชิก only membership only นะครับ ก็ทยอยลงนะครับ และมันคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ ห้าสิบ เจ็ด เกือบ หกสิบ นาทีนะครับ จิตมหาเศรษฐีฉบับสมบูรณ์นะครับ ก็เกือบ หกสิบ นาที มีเหมืองทองคำอยู่ในตัวคุณจากหนังสือแต่พลังของพระเจ้าก็เกือบ หกสิบ นาทีนะครับ ซึ่งให้ ประโยชน์และให้คุณค่าให้แรงบันดาลใจกับพวกเราอย่างมากมายสำหรับคนที่สมัครเป็นสมาชิก เฉพาะสมาชิกเท่านั้น และนี่คือสิทธิพิเศษและนี่คือขั้นตอนของการสมัครเป็นสมาชิกช่องของ Motiversity Thailand และทั้งหมดนี้ขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับสำหรับไลฟ์นี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ กล่าวสวัสดีกับทุกๆคนครับ หากใครสงสัยหรือ มีคำถามนะครับ เกี่ยวกับขั้นตอนการสมัครเป็นสมาชิกก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับ เป็นไลฟ์สดเลยนะครับ ก็สวัสดีกับทุกๆคนครับ